พ่นละเอียดแรงดันสูงสุดต้องปั๊มพ่นหมอก fogeasy ปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงสุดถึง สิบห้า บาร์ เพราะมีอัตราการไหลถึง ห้า ลิตรต่อนาที และยังรองรับหัวพ่นหมอกแบบละเอียดได้มากถึง สามสิบถึงห้าสิบ หัว ทั้งขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ปั๊มพ่นหมอกพ่นได้แรง ด้วยที่สุดของปั๊ม ยี่สิบสี่ วี ดี ซี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ทำให้แรงดันได้สูงสุด สิบห้า บาร์ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์แปลงไฟ และสามารถพ่นละเอียดกว่าถึง สอง เท่า ด้วยแรงดันที่มากกว่าปั๊มทั่วไปตามท้องตลาด พ่นได้ละเอียดที่สุด เหมาะกับการใช้พ่นหมอก หมอกรอบบ้าน พ่นหมอกฆ่าเชื้อ ลดกลิ่น ลดฝุ่น เสียงเงียบ ประหยัดไฟ และมีบริการหลังการขาย มีศูนย์บริการซ่อม ส่งซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งาน ฟรีค่าแรง อะไหล่ราคาถูก สนใจโทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือที่ ไลน์ แอท fogeasy เท่านั้น